สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา recap ของวันศุกร์แล้วก็บอกแผนของ เช้าวันจันทร์นะครับ ว่าสมมุติว่าถ้าวันจันทร์ตลาดเปิดมาจะมีแนวทางการเทรดในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูของวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาที่เราคุยกันนะว่ายังไงก็ตามแต่ต่อให้ราคามันย่อลงมาเนี่ยเราก็คงยังสามารถที่จะโฟกัสในหน้า buy หรือหน้า long ได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นอ่ะราคาก็มีการเกิดการย่อพักตัวลงมาเนี่ยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ราคาเกิดการย่อพักตัวลงมา ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่ผมบอกไว้เมื่อ วันศุกร์นะครับ ราคาก็เกิดการดีดสู้ขึ้นหนึ่งรอบ ผมบอกว่าราคามีโอกาสจะดีดขึ้น overbought หนึ่งรอบ แต่ผมไม่รู้ว่ามันดีดงวดนี้แล้วมันจะ break high ขึ้นไปต่อไหม สิ่งสำคัญของเราเลยก็คือ ถ้าเราคิดว่าราคามันจะขึ้นไปต่อ เราแบ่ง take profit นะครับ แล้วก็ลุ้น run profit ลุ้น run ไม้ที่เหลือขึ้นไปต่อ แค่นี้เอง แนวคิดแบบนี้ เราไม่ เราอย่าไปคิดว่า ขายแล้วกลัวจะขายหมู ถ้าเกิดขึ้นขึ้นไปอีก รู้งี้ไม่ปิดดีกว่า ถ้าเรามีความคิดแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่จะคอยโลภตลอดเวลา ซึ่งตอนเนี้ยตลาดทองคำณช่วงเนี้ยควรจะเล่นเป็นการเล่นรอบหรือเล่นเก็งกำไรซะมากกว่านะครับผมยังไม่เหมาะกับการที่จะลุ้นถือยาวๆแรมปีนะครับ ถ้าใครคิดจะเข้าตรงนี้นะ แต่ใครที่เข้ามานานแล้วตอนช่วง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อะไรแบบนั้น ถ้าคิดอยากจะ run trend ต่อ ผมมองว่า ก็สามารถลุ้นถือได้นะครับผม แต่ว่า ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังการเกิดพักตัวของภาพใหญ่ของทองคำบ้าง สมมุติถ้าใครซื้อที่ราคาบนๆนะครับผม อ่ะ คราวนี้เรากลับมานะครับ ในส่วนของวันจันทร์นะ ถ้าวันจันทร์ตลาดราคามีการย่อพักตัวลงมา สมมุตินะว่าตอนเนี้ยราคามันเริ่มมีการ เทขายละ นิดนึง ต้องต้องบอกว่าตอนนี้ผมเปิดบน time frame ห้า เอ็ม สมมุติถ้าเกิดมันใจดีราคาเนี่ยมันเกิดการย่อพักตัวลงมาที่แนวรับสีแดงตรงนี้นะครับ หรือเป็นแนวรับใจร้อนที่ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ ถึงประมาณ สี่เก้าหกห้า นะครับ ถ้าแนวรับตรงเนี้ย มีเกิดการย่อพักตัวลงมาแล้วรับไว้ได้อยู่ เราสามารถที่จะหาจังหวะดักบายได้อยู่ครับ แต่ผมต้อง บอกว่าแนวรับตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ใจร้อน เพราะอะไร เพราะแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับของ time frame ห้า นาทีครับผม นะไอ้ time frame ห้า เอ็ม มันคือแนวรับการเล่นสั้นที่ผมมองว่า ไว พอสมควรละ ซึ่งถ้าไปเล่น หนึ่ง นาที อันนั้นมันอาจจะเป็นการซอยไม้เยอะเกินไป หรืออาจจะทำให้หลายคนรู้สึกวิตกกังวลในการเทรดมากเกินไป ดังนั้นการเล่น ห้า เอ็ม ผมถือว่าเป็นการเล่นไล่ราคาที่ ถือว่าไวละ อย่าไปเล่นที่ หนึ่ง นาทีเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับแรกเนาะ ในทางกลับกันนะครับ สมมุติว่าถ้า ห้า เอ็ม เอาไม่อยู่ ห้า เอ็ม เอาไม่อยู่ ก็คือเกิดการย่อมา อ่ะ แต่ตรงนี้เอาไม่อยู่ สมมุตินะ เอาไม่อยู่ จนหลุดโล ตึ๊ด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  มันจะวิ่งลงมาหาแนวรับถัดไปครับผม ที่ สี่เก้าสามเก้า สี่เก้าสองหก และ สี่เก้าศูนย์เจ็ด นี่ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 ซึ่งแนวรับตรงนี้ยังคงรับได้อยู่ครับ เพราะมันเป็นแนวรับของ time frame สิบห้า นาที หลายคนจะเริ่มงงแล้ว อ้าว แล้วควรจะเล่นที่ time frame ห้า นาที หรือ time frame สิบห้า ควรเล่น time frame ไหนดี ผมก็ต้องพูดแบบนี้ว่าอยู่ที่เรา อยู่ที่เราว่าเราอยากรอใครย่อ ถ้าคุณเลือกที่จะรอเล่นเมื่อ สิบห้า เอ็ม ย่อ งั้นคุณก็รอ แต่ถ้าอยู่ๆ time frame ห้า เอ็ม มันย่อแล้วมันขึ้นไปต่อ คุณก็ต้องยอมรับการตกหล่นให้ได้ หรือถ้าคุณบอกว่าฉันเลือกที่จะเล่นทุก time frame เช่น สิบห้า ย่อมา อ่ะ เดี๋ยวลองเสี่ยงดู ถ้ามันใช่ เฮ้ย เราได้ของเว้ย เราก็ไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ใช่ อ่ะ โอเค ฉันยอมรับ เพราะฉันเลือกที่จะเล่นตั้งแต่ ห้า เอ็ม ย่อ สิบห้า เอ็ม ย่อเอง งั้นฉันรับได้หมด งั้นฉันขอเล่นทุกการย่อของรายย่อย เช่น ห้า เอ็ม ย่อ อ่ะ ฉันลองเสี่ยงเข้า ถ้าไม่ใช่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันมาสู้อีกทีตอน สิบห้า เอ็ม ย่อ คุณจะมีแนวคิดการเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมี limit ในการแพ้แต่ละวันของตัวคุณเอง ถ้าแพ้เกินกี่ไม้กี่ไม้คุณต้องหยุด เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนพอแพ้ติดติดกันไม่หยุด พอไม่หยุดเสร็จอยากจะเอาคืน เริ่มอัดหลอต เริ่มซอยไม้มากยิ่งขึ้น อันนี้แหละมันจะเริ่มกลายเป็นผีสิงเข้ามาละ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้คนพอร์ตแตกกันเยอะมากที่สุด ให้เฝ้าระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ worst case เลย ในกรณีที่ถ้าเกิด โอ้โห ห้า เอ็ม ก็เอาไม่อยู่ สิบห้า เอ็ม ก็เอาไม่อยู่ มันจะทำให้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเกิดการย่อครับ แต่ผมต้องบอกแบบนี้ การที่ทำให้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเกิดการย่อ มันไม่ยัง มันยังไม่ได้เสียทรงของภาพรวมทองคำแต่อย่างใดนะครับ ผมจะให้ดูว่า low ของ หนึ่ง ชั่วโมงมันอยู่ไหน เนี่ย low ของ หนึ่ง ชั่วโมงมันอยู่นี่ครับผม สี่ห้าสามหก ดังนั้นต่อให้มันจะเสียทรงลงมาของ ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม เนี่ย มันยังมาเจอแนวรับลึกๆตรงนี้อยู่ ซึ่งเป็นแนวรับของ หนึ่ง เอช และ low ของ หนึ่ง เอช มันหลุด low ยากมากครับ เพราะ low มันอยู่นี่เลย คุณลองคิดดูว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ หนึ่ง เอช มันจะเทลงมาแบบนี้ ปื๊ด จนหลุด low สี่ห้าสามหก ดังนั้นผมเลยบอกว่าต่อให้มัน worst case ย่อจนทำให้ หนึ่ง เอช ลงมาที่แนวรับลึกตรงนี้ มันก็ยังไม่ได้ทำให้ ราคา ของทองคำวิ่งเป็นขาลงแต่อย่างใดครับ ดังนั้นผมมองว่ายังคงสบายใจได้ในการที่จะเทรดหน้า buy หรือหน้า long นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือแนวรับเนาะ ในส่วนแนวต้านนะครับ จะมีเป้าถัดไปที่ถ้าเกิดตรงเนี้ยขึ้นไปต่อได้นะ มันจะมีเป้าถัดไปที่ สี่เก้าเก้าห้า สี่เก้าเก้าแปด ห้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ถ้าหากตรงนี้ ยืนได้ มันจะพุ่งไปหาตรงนี้ทันทีครับ ผมมองนะ ห้าศูนย์สี่สี่ ห้าศูนย์ห้าหก นะครับ อันนี้คือโซนถัดไปสำหรับแผนการเทรดของทองคำในเช้าวันจันทร์นะครับผม